สวัสดีด้วยนะครับพบผมโรเบิร์ตวัชเชนอยอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ก็ไม่ได้อัพคลิปนานก็ขออภัยแล้วนี้นะครับเนื่องจาก เน็ตที่บ้านเสียนะครับ ตอนนี้ก็อัดแบบเน็ตเสียไปก่อนนะครับ ที่เหลือก็คือว่ารอเน็ตมาปุ๊บก็อัพคลิปเลยครับ คือเน็ตเสียนะ และผมก็ไปต่างจังหวัดมาด้วยนะครับ เน็ตเสียและฝนแม่งก็ตกหนักตอนนี้ด้วย ถ้าเสียงฝนก็ขออภัยนะ ไม่มีแต่ฝนก็ขออภัยนี้นะไม่อยากฝนตกหนักมากตอนนี้ อ่า ดีที่เก็บผ้าก่อนนะครับ <coughs> พร้อมเน็ตเสียด้วยนะครับผมก็ตกหนักด้วย เดี๋ยวเน็ตมาก็อัพคลิปแบบที่บอก ผมก็ขออภัยนี้ นาน เดี๋ยวได้เสียงเข้าใหม่เดี๋ยวกูทำใหม่แม่งเลยทำคลิปใหม่เลย ก็คงจะมารีวิว mod อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้เป็น mod นี้ครับ <laughs> พูดก็ใช้ได้ครับ คุณเคยดูใช่ป่ะไอคลิปที่ผมใช้บัลลังก์ไฟฟ้านี่ครับในในนี้ แต่ว่า texture มัน bug นี่ครับ texture มัน bug มันไม่ออกมาเป็นนะของมัน แต่บางอันก็ยังเป็นนะครับบางอันบางอันนี่ก็ยังเห็นขึ้นมานิดหน่อย ผมไม่เข้าใจเป็นที่อะไรนะถึงมันจะเป็น bug อย่างนี้ อันนี้อันนี้ไม่ bug นะครับ นี่ครับ ยิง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  เฮ้ยเฮียไม่โดน นี่ไฟฟ้า เนี่ยยิงเป็นปืนแต่ผมเนื่องจากมัน bug นะครับ texture มัน bug นี่ก็เป็น rocket นะครับ ยิงจุ๊บ จุ๊บ กระสุนของมันคือนี้นะครับ ชื่อบอกอยู่แล้วนะครับ rocket นี่คือกระสุนของไฟนะครับ ปืนไฟ ไหนปืนไฟวะ อันไหนแล้วไหมปืนไฟ อ๋อนี่นี่ยิงไฟออกมานะครับ โอ้ย เอฟเฟกต์ไฟก็จะมีเอฟเฟกต์ครับ นะเอฟเฟกต์ก็เป็นควันควันไฟประมาณนี้นะครับ เผาต้นไม้ได้นะครับ นี่เป็นส่วนอาวุธหลักๆนะครับ อ้าว weapon ทำอะไรได้วะ ผมก็มาไม่เชิงรีวิวละเอียด ผมก็มารีวิวคร่าวๆนะครับ อ่า loader มันคืออะไรวะ loader ผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับ งงแป๊บ อ๋อ โอ้ย ไม่ได้อาวุธประหลาดประหลาดทางนั้นนะครับก็มาลองเล่นกันเองได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้นะครับ อะไรเนี้ย sapper มันทำอะไรได้ครับ อืมก็ขุดดิน ตัดไม้ไม่เร็ว ขุดดินเร็ว โอ้ขุดหินเร็วด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ drop บ้า <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ อาวุธหลักอาวุธหลักก็จะมีอยู่ที่เพิ่มมานะครับนี่ครับไฟ เป็นคล้ายๆ missile อ่ะเออขี่เป็นอาวุธอ่ะจุ๊บ จุ๊บสามารถยิงรัวได้นะครับยิงรัวได้เลย นี่เป็นปืนเลเซอร์นะครับจิ้ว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  นี่จะเป็นคล้ายๆลูกดีดนะครับ จะให้ม็อบง่ายกับเดนมันจะอื่นจริงมันจะลักษณะเป็นปืนนะแต่นี่จากมัน bug นะครับผมว่าไม่ทราบเป็นที่พื้นที่อะไรนะครับมัน bug เอาถ้าไม่มีก็เสกเลยแล้วกันเอาชาวบ้านงงๆชาวบ้านงงๆหนึ่งตัว มามา จุ๊บ ยิงนี่ไปนะ เนี่ยมันก็จะกระเด็นนะครับ เดี๋ยวช้าก่อนจุ๊บจุ๊บเนี่ยครับโอ้กระเด็นไปนู่นเลยแล้วก็ตายนะครับเดี๋ยวกูเผาซ้ำเดี๋ยวนี่ ไฟไปไม่ถึง กระตุกหน่อยนะครับ frame rate ตกเลยเวลายิงไป อันนี้ไม่ดีกว่ากระตุกตกเกินไป นี่คือวิธีฆ่า เอ็น พี ซี แค่ตัวเดียวนะครับ ต่อไปปืนเลเซอร์นี่ปืนเป็นลูกดีดนะต่อไปไฟฟ้านะครับ damage ก็ แรงแรงนะครับแรงมาก damage จึ๊บเห็นไหมผมแค่แค่จึ๊บตายแล้ว damage ก็มาสามสิบกว่าแล้วก็ยี่สิบกว่าประมาณนี้นะ <coughs> ไปด้านชุดเกราะนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ บา ชุดเกราะเพิ่มมาแล้ว เดี๋ยวจะเป็น อะไรวะ โอ้ย บล็อกล่องหนแล้ววะ มันคืออะไรยัง <coughs> นี่เป็นพวกชุดเกราะนะครับนี่ก็เป็นเออ โอ้ยอะไรวะ เป็นชุดเกราะนั่นเลยครับ เดี๋ยวใส่ดูสักชุดนะครับ นั่น ทำไมตัวชุดเกราะมันแยกๆอย่างนี้ไป หาตัวกับขาไปคนละที่คนละทาง โอ้ <laughs> ชุดก็รายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ โอ้โห ใช้ได้ครับสวยสวยต่อไปล่ะ แต่สีอะไรดีผมชอบสีฟ้านะครับ จึ๊บ ทำไมขามันแยกแบบนี้เนี่ย หายากเหลือเกิน ไม่น่าใช่นะ เอาเว้ละใครอยู่ไหนเออเอามาสักตัว <laughs> มันก็นะเป็นกับอาวุธไฮเทคนะครับ นี่อะไรวะรู้สึกว่าลองแล้วนะ โอเคลองแล้วอาวุธนี้ นี่ เนี่ยผมชอบอันนี้สุดแล้วล่ะ ไม่ใช่อันนี้ชอบไอ้เนี้ย กระสุนก็เป็นอันนี้นะครับ โคตรชอบอ่ะ เนี่ยหนูทดลอง summon summon giant giant จุบ damage แม่งเท่าไหร่วะ โอ้ย อาเวียแค่นี้เสือกตายเอามาเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่ตายผมยิงที่พื้นนะปุ๊บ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  ยิงที่พื้นนะ ไอ้เหี้ยยิงที่พื้นเสือกตาย อะไรวะ โอเคโอเคโอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เฮ้ยทำไมเพลงหายวะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็เดี๋ยวนะ คือมอดมีเท่านี้จริงๆนะเดี๋ยวนะยังไม่หมดยังไม่หมด อ๋อนี่มีด้วยบล็อก มาริโอ มันคืออะไรวะ อ๋อบล็อกนี้มันจะเมื่อเราตั้งนี่ตั้งนี่บล็อกที่นี่ตามมันก็เหมือนกับจะเป็นก๊อปปี้บล็อกนั้นมานะครับ นะประมาณนั้นนะครับผมว่าผมตั้งนี่บนบล็อกเพชรนะปุ๊บก็จะกลายเป็นบล็อกเพชรนะครับ โอ้แต่เวลาทุบมันจะเป็นนี้นะ เหมือนเป็นการก๊อปปี้อีกบล็อกหนึ่งอ่ะเออประมาณนี้ แต่หญ้านี่มันทำไม่เนียนครับแต่ถ้าเป็นบล็อกเพชรนี่คือก๊อปปี้มาเลย เนี่ย แต่ถ้าบล็อกต้นแบบไปหายไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันกับดักได้หรือเปล่าวะ ใช่ใช่ถ้าเป็นกับดักได้ ถ้าไปเหยียบโอเคก็หล่นนะครับโอ้เป็นกับดักนั่นเองนะครับกับดักกับดัก ไอ้เหี้ยเพิ่งจะรู้ ถึงว่าเอาคุณบล็อกเพชรอย่างนี้ ลืมลืมนี่ลืมรีวิวสนิทเลยเกือบปิดเกือบกดหยุดอัดแล้ว เฮ้ยเมื่อเราไปเหยียบนะครับอย่างนี้ ต้องเป็นหลอกควายนะครับกับดักหลอกควาย ไม่ใช่หลอกควายหลอกคนโลภ แต่เมื่อบล็อกเออแบกหายไปก็เป็นแบบนี้ อ๋อถ้ามีสิ่งที่ไปเหยียบก็จะเป็นอย่างนี้หล่นลงมาตายนะครับ แต่ว่าบล็อกที่เหยียบนะครับนี่ครับก็หล่นนะครับ โอเคจะได้จะได้ มีอะไรอีกไหมเอ่ยต้องที่ต้องรีวิว คือนี้ผมไม่รู้มันใช้ยังไงนะผมไม่รู้ด้วย เอา เอาเฮ้ยระเบิด อันนี้ อะไรวะ เป็นระเบิดเวลานะครับ เอาต่อไป ไม่แม่ขึ้นนี่ถ้าผมไปคลิกมันล่ะจึ๊บ ทุบถ้าผมทุบมันเนี่ยมันก็จะระเบิดนะครับอ๋อระเบิดที่ทุบแล้วจะระเบิด มีบล็อกนี้ด้วย คืออะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วผมไม่เหยียบล่ะ หรือมีผลกับผู้เล่นวะ อืมมันทำอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ ดิน ที่มีเขียวๆขึ้นนะครับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ อืมชุดกรอบ เอ้ยสวยอ่ะสวยสวยสวย ไอ้ยะ กระพริบด้วยอ๋อไม่กระพริบเหรอ อะไรไว้ทีแรกกับพริบ <laughs> เหี้ยอะไรวะเล่นอะไรอยู่เนี่ย ยิ่งทุบยิ่งกระพริบนะครับ เอาละจบเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมก็ไม่มาค้าผู hardcore ยังไม่เล่นเลยครับเดี๋ยวค่อยไปเล่นนะครับผมค่อยเล่นเล่นรถเดียวก่อนแล้วค่อยอัดครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ subscribe ก็ subscribe ด้วยนะครับแล้วกดไลค์นะกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเอ้ยนี่ก่อนนะอะไรแล้ววะ <laughs> ลืมลืม แค่ดิ เดี๋ยวเรื่อง Minecraft Hardcore ก็เดี๋ยวดิวันนี้ผมมีแฟนเพจได้กดติดตามด้วยนะครับ Hardcore นี่ผมก็จะเล่นเล่นไปก่อนเล่นแบบไม่อัดก่อนนะผมค่อยอัดทีเดียวแล้วกันมันจะได้คืบหน้าเดี๋ยวมันจะช้าอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม อู้บ๊ายบาย